อี่ไอ้น้องนะาจป่าเขาเปิดทุกคนออกไม้กันอีกมาหนิกำลังเสียบไปสวยมาหนิแปดโมงเก่าโมงเลยคมไปไกล้ดอกพี่น้องไปไกลแถวนนิแหละนี่รถออกไม้เฮ้ามาหนิเจสิหอดใช้รถยักเดี้ยวไอไอ้น้องเวอร์ดออกไม้เฮ้ามา เมื่อแบดอยู masa, ่บนได้กับทีมบนหันพี่น้องเลยออเดอร์ออกมาด้วยกันมาเลยมานมานมานไปเขาจะได้เดินทางเลยโอ้หอจะได้น้อรหดเท่านี้อย่าเด็ดจูงมาอยย่พี่น้องเอ้ยไป ตรงนี้มามีเงื่อนสมรรถนะมาขี่รถไฟฟ้าไปก่อนไปหอดไม้เลยพี่นงเอยไปย่างไปบาทเียเอารถมาจอดไปนี่